สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ExStepGamer นี่ก็คือโปรไฟล์ของผมไม่สิ Channel มากกว่านะครับ ซึ่ง สอนวิธีการใช้ Many Cam ตรงนี้คือแบบว่ายังไงครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเว็บแคมก็สามารถกดตรงนี้เลือกได้ จะเปลี่ยนว่ายังไงอ่ะ จะเปิดแบบเป็นให้เห็นหน้าข้างๆ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นว่าให้เห็นเป็น เดสก์ท็อปของเราเองนะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าจะปรับยังไงเช่นผมไม่มีเว็บแคมก็ ควรจะใช้แบบนี้มากกว่า ถ้าเกิดว่าซูมก็ซูมตรงนี้ได้เลย ก็คือว่ามันสามารถซูมหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นเล็กลงได้ตามต้องการเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น color นะครับ ซึ่งถ้ากดเข้าแล้วจะเป็นภาพดำ ถ้าเกิด มาแล้วภาพสีปกติ audio ก็คือจะเป็นไมค์อย่างที่ผมใช้ไมค์ของตัวเครื่องนะครับ ก็คือไมค์ที่ว่าซื้อไมค์ตั้งอะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีก็ไม่สามารถพูดได้ ซึ่งจะต้อง add ไมโครโฟนแล้วก็เลือกเท่านั้น ใครที่มีอะไรก็เลือกไปเลย เพื่อให้พูดได้ ส่วน playlist นี้ก็จะเป็น full screen อีสามารถใส่ไม่ใช่ดิ ก็จะ add ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยาก สีฟ้าก็ได้สีอะไรก็ได้ครับ เป็นแบบสีฟ้าได้สีขาวก็ได้ อย่างเช่นแบบนี้ครับ มันจะเต็มเลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากเห็นเดสก์ท็อปก็กด full screen หรือว่าสามารถปรับขนาด นี่ปรับขนาดแบบนี้ แล้วก็ สามารถ under นี้ได้ นะคะ ซึ่งมันมีหลายแบบแอป Windows ก็มีนะครับ นี่ Origin Skype YouTube Many Cam นี่อันนี้ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็ อย่าไปดูก็ได้นะ มันฟังแบบโชว์รูปอะครับ อย่าไปดูครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบเป็น ก็เลือกตามที่ต้องการตรงนี้ มันจะแบบว่าให้เลือกว่าจะเลือกแบบว่าเวลาส่งรูปมาแล้วมันจะส่งรูปแบบไหนแบบนี้ไง ถ้าผมเลือก pop up top right ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดผมเลือก full horizontal ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ถ้าเกิด pop up center ก็จะเป็นแบบนี้ตามที่ต้องการ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วของการเปลี่ยนรูป 1 อันนี้ก็จะเป็น 1 วิ 0.5 วิ 2 วิ ก็จะนานหน่อย ซึ่งพอมาดูนี้นะ อันนี้สามารถใส่ข้อความได้หลายอย่าง อันนี้ก็จะฟอนต์ หลากหลายตามต้องการ อันนี้จะเป็นสีของ เป็นสีของไอ้นั่น ของตัวอักษรที่เราจะพิมพ์ตรงนี้นั่นเช่นว่า สวัสดีครับ กับผม รายการ X Step Gamer อย่างนี้ ครับ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเขียนแล้วก็ได้แต่ว่า แบบว่าเวลา โชว์ผ่าน Garena หรือว่าอยากเป็นก็ ส่งแบบดีเจแบบว่าทำแบบดีเจว่า ยังไง ชื่อปิมครับปิมคุง ปิมคุงอายุเท่าไหร่อายุส้นตีนครับ พูดไม่เก่งพูดไม่เก่งครับ พูดไม่เก่งเรียนอยู่อ๋อเรียน อยู่ชั้น อนุบาลค่ะ แบบนี้ไง เรียนอยู่ชั้นนั้นมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วแต่ฟอนต์ผมเรียกว่าจะเลือกผมใช้ฟอนต์อันนี้อยู่แล้วก็เลยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ไง มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าต้องเลือกให้ถูกนะครับเพื่อความเหมาะสมแก่ท่าน ได้มันสวยไง สวยสวยเห็นเปล่าถ้าเกิดเป็นอังกฤษแบบฟอนต์เมื่อกี้ฟอนต์ที่ผมเลือกถ้าเป็นอังกฤษก็ name ปิมคุง บับดีเจปิม แล้วก็โอ้ไม่ใช่ แค่นี้ก็ได้ครับก็จะเขียนไปว่า am อะไรดีเนาะ am noob am noob ไม่ใช่ละพอแล้วครับ name ปิมคุงใช่ป่ะครับก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์นึงได้ตรงนี้ก็จะเป็น ยังไงวะ อันตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า อ๋อ ตรงนี้คือไอ้นั่นเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นแท็บ สีตรงนี้ เนี่ยบับ อ๋อไม่ขึ้นวะเฮ้ยซอฟนี่ไง ถ้าเกิดเราเลือก สีแดงก็เป็นสีแดงเราก็สามารถเปลี่ยนได้ ส่วนฟอนต์นั้นเราก็สามารถเปลี่ยนให้มองเห็นชัดยังไงก็ได้ เห็นเปล่าเนมปิมคุมก็เสร็จไปแล้วนะส่วนนี้ก็เปลี่ยนว่าจะวางไอ้โลโก้ไหมโลโก้ของ Many Cam น่ะ ไม่วางก็ได้วางก็ได้ เอาออกก็ดีเพราะว่ามันจะไม่สวยนะก็ตกเวลาการถ่ายทอดสด หรือว่าทำคลิป อันนี้จะเป็นแบบว่า เอาแบบข้อความทั้งหมดนี้ออกไป แล้วก็หมายถึงไอ้ตรง บอร์ดด้วยบอร์ดสีแดงๆนะครับ ซึ่งผมไม่เอาออกแต่ผมปิดทุย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ารูปในแบบ หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งสามารถลบได้เปลี่ยนสีได้ลบได้ อยากได้ใหญ่ๆก็ ได้ทีสีทีสีเอ้ยดำเลยเป๊ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอย่างลบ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 อย่างลบบอกเคลียร์ก็พอ ซึ่งอันนี้จะเป็นโชว์นาฬิกาเช่นนั้นนี่ เห็นไหมโชว์นาฬิกาสวย เนี่ยเป็นโชว์นาฬิกานะครับอ๋อ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูผิดก็ชิบหาย ถ้าเกิดว่านาฬิกาเครื่องตรงก็ถ้าเกิดอยู่ในนั้นเตรียมใจด้วยหนูชิบหายแน่ ซึ่งระดับไซส์ก็จะมีหลายแบบไซส์ นี่ความเข้ม opacity ความเข้มของมันไซส์ dash do not show มันแล้วแต่ว่าเวลานั้นจะโชว์เวลาไหนแล้วแต่ที่นาฬิกาของเรานี่ตรงนี้ครับ ซึ่ง นะคะ ก็วิธีการอัดคลิป ครับ เอฟเฟกต์ก็จะมีตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือการวิธีใช้เลยนะคะ จะไม่ดีเลย เติร์ดเอายัง นี่ อ้าวมันจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันให้กาวก่อนไรสระ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือ ผมใช้แบบในต่อเนื่องนะแบบ ใช้แบบให้ดูเลยก็ได้เนี่ยเอฟเฟกต์ เติมไปเลย เอาออกก็กดออกให้สีเขียวมันออกสีเขียวรอบกรอบมันออก แกลเลอรี่คือรูปภาพที่เราถ่ายซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะถ่าย หรือว่าจะอัดคลิปซึ่งก็เหมือนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเลือกว่าเปิดอีกช่องหนึ่ง เปล่าเปิดอีกช่องหนึ่ง สามารถเลือกไปช่องนี้ก็ได้ ว่าช่อง ผมถ่ายเดี๋ยว ถ่ายช่องนี้ ซึ่งจะเกิดว่าผมจะเปลี่ยนเป็น เป็นสีดีเปล่าเป็นสีดำ ผมก็สามารถเปลี่ยนไปถ่ายช่องหนึ่งได้เห็นเปล่า สามารถเปลี่ยนได้ เห็นเปล่า ปิดไปเถอะผ่าน ก็ ถ้าเกิดว่าอัดคลิปก็จะมาอยู่ในนี้นี่ไง จะเป็นที่เก็บของมันอันนี้เป็นที่ถ่ายรูปภาพ เก็บวิดีโอที่ว่าเราเอาไว้นั่นเองครับขึ้นซึ่งเวลาถ่ายหรือว่าเลือกว่าจะถ่ายหรือว่าจะเป็น ยังไงอ่ะจะถ่ายหรือว่าจะอัดคลิปก็เป็นเรื่องนี้ถ่ายก็กดตรงนี้อัดคลิปก็เรื่องนี้ซึ่งกับผม ExStepGamer ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป